นายช่างใหญ่
เดี๋ยวหลวมตัวเข้ามา เดี๋ยวมันขายหมดกระเป๋า
<laughs> อันนี้นายช่างใหญ่
ถ้าเทป นี่อ่ะ ลุงมาเทปไปหน่อย ลุง
นายช่างใหญ่
อ่ะน้องพักกินน้ำ
ครับ
ให้พี่เขาด้วย
นายช่างใหญ่มาติดตั้ง ระบบเน็ต ที โอ ที ให้นี่
เฮ้ยมันไม่เหลือแค่นี้ไงมาเทปอ่ะเนี่ยวางไว้
อันนี้
โทษนะ
อันนี้ อันนี้
ไม่ได้
ถ้าเขาต่อสายแลนให้ด้วยได้ไหม
ฮะ
ถ้าต่อสายแลนให้ด้วยได้ไหมเผื่อตั้งคอมพิวเตอร์
มันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยครับ
แลนตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
สายแลนอ่ะ
จะตั้งแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็บางทีก็อาจจะมาข้างนอกนี้เพราะตรงในมันจะร้อน
โอ้ทางนั้นว่าของผมมันยาวไม่ถึงครับเป็นแลนสำเร็จมันแค่ประมาณเมตรกว่าเองอะ
เหรอ
เดี๋ยวผมเอาเทปไปให้ครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้
ต่อไว้เลย
แต่แต่เซ็ตไว้ใช่ไหม
เพื่อ เซตไว้เผื่อใส่เผื่อตั้งคอมเผื่อเออของเผื่อตั้งคอมเผื่อตั้งคอมเพราะทางนั้นกลางวันอยู่ไม่ได้เลยมันร้อน
โอ้
มันต้องมาข้างนอกเนี่ย
คอมนี่เป็นคอมตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กครับ
คอม